สวัสดีค่ะ พามาผ่อนคลายชมน้ำนะคะ ชมน้ำนะคะ ก็มีปลานะคะ เป็นปลาตัวเล็กๆนะคะ ตัวใหญ่ก็มีนะคะ ตอนนี้เขาก็นอนซะแล้วนะคะ ชมปลาแล้วก็นี่ต้นไม้นะคะ เขาจะมีแหนก็เอาแหนเอาไว้นะคะ ต้นไม้นี่เอาไว้ปลูกในนี้เลย นี่ค่ะ นี่ อยู่แบบนี้นะคะ เขาอยู่ในนี้ไม่เป็นไรนะคะ เขามีราก ให้เขาขึ้นในนี้นะคะ อาจจะไม่ทนหน่อยนะคะ รากเขาเยอะมาก รากเยอะ นี่ค่ะ เอามาตั้งผ่อนคลายนะคะ ชมผ่อนคลายไปนะ มีชมปลาไปด้วยแล้วกันนะคะ ค่ะ ผ่อนคลายชมปลาไปด้วยค่ะ ค่ะแหนเอาแหนลงนะคะ ฝนใกล้ตกเหมือนกันนะคะมืดๆ อันนี้ทำสวนครัวอยู่นะคะ ก็มาชมกันแล้วนะคะ ชมน้องปลาไปด้วยก็ได้นะจ๊ะ ไม่ว่าอะไรจ้า นี่ค่ะ เสียงฟองสบู่ เราก็ทำแบบนี้ได้แค่นี้แหละค่ะ มันร้อนนะคะ บางวันมันก็ร้อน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  ดูต้นไม้ไปด้วยเนาะ นี่ค่ะ ความสุขของน้องปลาครับ ว่ายไปมาตัวเล็กๆ ชิวๆชิวๆ เอาเปิดให้ดูนะคะ ผ่อนคลายกันค่ะ อากาศฝนใกล้ตกอากาศมันร้อนมาก ร้อนแล้วร้อนอีก มานั่งชมน้ำแล้วมันก็เหมือนกับแบบไอความเย็นนะคะ มีลมพัดหน่อยนะคะ ข้างนอก ค่ะ ได้ฟังเสียงน้ำก็ผ่อนคลายไปอีกแบบนึง มาชมแบบผ่อนคลายกันไปเลยนะคะ นี่นะคะ แบบผ่อนคลายกันไปเลย นี่นะคะ ดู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 ตกน้ำตกใสไรเย็น เห็นตัวปลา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  แก้ผ่อนคลายกันไปเลยนะคะ นี่นะคะ ผ่อนคลายในสิ่งที่ดีผ่อนคลายให้อบอุ่นนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะให้กันและกันนะคะ มาดูท้องฟ้าสิคะตอนนี้มันก็มืดมัวไปหมดแล้วสินะ น้องปลากันอยู่ตรงนู้นนะคะผ่อนคลายนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า